นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพรของบ้านพี่มิ้นเองนะคะ ของครอบครัวพี่มิ้นเองนะคะ เป็นชาสมุนไพรที่นะคะสรรพคุณนะคะสองอย่างเน้นๆเลยนะคะ เรื่องช่วยให้หลับสบายนะคะ หลับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังช่วยลดปวดลดอักเสบนะคะ กล้ามเนื้อใครเป็นออฟฟิศซินโดรมใครเป็นโรคไฟโบ นะคะ ใครแบบว่านะคะปวดเมื่อยตามร่างกายจนทำให้หลับกระสับกระส่ายนอนหลับไม่สนิทนะคะ หรือใครมีความคิดความเครียดตกค้างอะไรมากๆ แล้วมันไม่ยอมหลับหลับก็แบบหลับหลับตื่นตื่นรู้ตัวง่ายตื่นง่ายเนี่ยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ บ้านพี่มิ้นเนี่ยนะคะ เป็นโรคแบบกระดูกอะนะคะ อาจจะเป็นกรรมพันธุ์นะคะ ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ทุกคนเลยพี่สาวน้องสาวตัวเอง แล้วก็เอ้ยไม่ใช่น้องสาวแล้วก็น้องชายนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็ได้ตัวเนี้ยนะคะ เราเลยมีความตั้งใจทำตัวเนี้ยขึ้นมานะคะแล้วก็ทดลองกับตัวเองมานานนะคะจนได้สูตรที่แบบว่าเฮ้ยลงล็อกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ work มีประสิทธิภาพมากๆนะคะ ซื้อนะคะ1กล่องเนี่ย399 บาทแต่ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 2 กล่องแถม 1 กล่อง หรือว่าซื้อ 1 กล่องแถมไปเลยนะคะ น้ำมันสมุนไพรนะคะ ก็คือช่วยทาบรรเทากรดไหลย้อนด้วยนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยด้วยนะคะ ก็นะคะเป็นโปรโมชั่นนะคะตอนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ เป็นชาสมุนไพรที่แบบว่า work มากๆเลยนะคะ ก็ลองกันได้นะคะ อยู่ที่ตะกร้าด้านล่างเลยค่ะ